ข้อดีของการฉีดปุ๋ยทางใบเนาะ ข้อดีของการฉีดปุ๋ยทางใบตอนเช้าๆ แล้วมีหมอกนะคะ หมอกจะซ่อยเป็นโต โอ้ย แต่ว่าข้อเสียคือมันเปียกค่ะ โตสิแบบว่า กระจายของปุ๋ยเข้าไปในปุ๋ยทางใบเฮาค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือปุ๋ยทางใบ จะได้ใช้ผล และได้กินไวกว่าปุ๋ยทางดินค่ะ เพราะปุ๋ยทางดินนี่ น้องจะบ่ค่อยได้กินไวค่ะ น้องก็กว่าจะปรุงอาหารเนาะค่ะ แต่ปุ๋ยทางใบนี่คือข้อดีคือปรุงอาหารได้เลย น้องสามารถปรุงอาหารได้เลย สามารถใช้ประโยชน์จากโตน้องได้เลย คือไปปุ๊บ ลงใส่ใบปุ๊บ ใบมันอยู่เป็นหม่องแหล่งสร้างอาหารอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ บาดนี้พอถึงจะเป็นหม่องอาหารอยู่แล้วปุ๊บ น้องก็จะเข้าไปเฮ็ดอาหารโลด ไปปรุงโลด แล้วก็ได้ใช้เลย ได้ใช้เร็วกว่าปุ๋ยทางดินค่ะ ปุ๋ยทางดินเฮาก็ใส่ แต่ว่าถ้าเฮาใส่แล้ว มันก็จะช้าแหน่ เฮาก็เลยต้องฉีดปุ๋ยทางใบ สมมุติเปรียบเทียบคือ ปุ๋ยทางใบ 1 วันได้กินเลย ปุ๋ยทางดิน 1 อาทิตย์ถึงจะได้กินซี้นะค่ะ นี่คือฮอร์โมนทางใบ การฉีดปุ๋ยทางใบหรือฮอร์โมนทางใบ มันดีหม่องนี้ล่ะค่ะ ได้ใช้ไว เห็นผลไว เอาไปปุ๊บก็กินโลด อ้วนปั๊บนะ ถ้าเปรียบเป็นคนเนาะค่ะ ถ้ากินไวก็อ้วนไวค่ะ ถ้ากินช้าก็อ้วนช้า นี่แบบนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนที่กับตาลฉีดอยู่นี่ เห็นบ่ค่ะ ยอดตาลยังแตกไปเรื่อยๆ เลยค่ะ บอกว่า พอใส่ฮอร์โมนเร่งแล้ว ฮอร์โมนเห็นบ่ ลำต้นยังน้อยๆ อยู่ ใส่ฮอร์โมนเร่งให้ลงหัวแล้ว แต่ก็บ่ได้ป๋าค่ะ บ่ได้ป๋าปุ๋ยทางใบ บ่ได้ป๋าฮอร์โมนเร่งต้น นี่เห็นบ่ค่ะ ใบข้างล่างก็เริ่มเหี่ยวล่ะ พอน้องได้รับปุ๋ยฮอร์โมนลงหัวแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ย 0060 ลงให้ลงหัว แต่ว่าน้องก็บ่ใช่ว่าจะลงหัวแล้วก็ป๋าใบ ป๋าลำต้น บ่แม่น น้องก็จะลงต้นเองค่ะ น้องก็จะเพิ่มขึ้นต้น ลงใบ ลงหัว ผิดได้บาด ลงหัวนำ นี่เห็นบ่ค่ะ พอพี่น้องเบิ่งหมอกติล่ะค่ะ หมอกแฮงถึงฝนบ่ตก แต่ถ้าหมอกน้องแฮงแบบนี้ บ่มีฝนก็บ่เป็นหยังค่ะ เร่งปุ๋ยทางใบอย่างเดียวค่ะพ่อพี่น้อง นี่เห็นบ่ แดดกำลังเริ่มออก แต่ว่า เบิ่งโลดค่ะ เบิ่งขาตาลโลด เปียกค่ะ นี่ ย่างเข้ามานี่ เปียกหมด เพราะหยัง หมอกน้องแฮงค่ะ เฮาก็ฉีดค่ะ เฮาฉีดต่อไปเรื่อยๆ เลย มีเวลามาฉีดขยันฉีด ดีค่ะ แต่ว่าตาลว่าพอมันต้นเริ่มสูงสิ กำลังพอเคลียร์ๆ ตัวเจ้าของนี่ อาจจะฉีดยากนิดนึงค่ะ ลางคนก็ว่า ถ้าต้นสูงแบบนี้แล้ว เซาฉีดโลดว่าซั่น มันสิลง มันสิไปบ้าใบได้ว่าซั่น มันจะบ้าใบ มันจะขึ้นต้น มันจะขึ้นลำ จะบ่ลงหัว มันสิบ้าว่าซั่น บ่เกี่ยวค่ะ เพราะมันอยู่สำคัญน่ะ ปุ๋ยฮอร์โมนที่เฮาฉีดหรือปุ๋ยที่เฮาใส่ เฮาต้องใส่มันถืกค่ะ เฮาต้องฮู้ว่าเฮาต้องใส่อีหยังนะค่ะ บ่แม่นว่าใส่เร่งแต่ต้นอย่างเดียว แต่เฮานี่เฮาเร่งหมดทั้งสองอย่างนะค่ะ ย้อนแสงนิดนึงค่ะ บ่แม่นเฮาใส่ตั้งแต่ให้มันลงขึ้นแต่ต้น มันก็เลยบ้าต้นบ้าใบแม่นบ่ค่ะ แต่นี่มันบ่แม่น อันนี้เฮาฉีดหมดทุกอย่าง เฮาใส่สารอาหารให้มันครบ ใส่สารอาหารใส่ให้น้องให้มันครบ ให้มันให้ครบ จั่งใดก็บ่บ้าต้นค่ะ บ่บ้าต้นบ้าใบ แต่ข้อดีคือ เฮาสามารถได้ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าถึง 5 เดือน ถ้าสมมุติว่าถึง 5 เดือน 4 เดือน 4 เดือนนี่ 4 เดือน 5 เดือน พอแล้ว ต้นเฮาพอแล้ว เฮาคิดว่าพอแล้ว บ่อยากให้มันขึ้นต้นมาก เห็นบ่คะ จั่งซี้ งามค่ะ ถ้าบ่อยากให้ขึ้นต้นมาก เฮาก็เซาฉีด เฮาก็เซาใส่ฮอร์โมนเร่งต้นเร่งใบ จั่งซี้ เฮาก็เซาเร่ง เฮาก็เร่งแค่ลงหัวอย่างเดียวแหละ พอใส่แล้วแม่นบ่คะ เฮาฮู้แล้วว่าหม่องใดต้นมันใหญ่มันสูงแล้ว มันพอแล้วเด้ พอสิเซาฉีดแล้วเด้ ให้มันขึ้นต้นนี่ เฮาเซาแล้ว เฮาก็ฉีดแต่ลงใบลงหัว ฉีดฮอร์โมนแต่ลงหัวอย่างเดียว ก็ได้ละค่ะ แค่นั้น สำหรับตาล ตาลว่าการฉีดปุ๋ยนี่ บ่มีคำว่าพอเด้ค่ะ ฉีดได้เรื่อยๆ ยิ่งการเจริญแฮ่งกินหลายแฮ่งใหญ่หลาย แฮ่งกินหลายแฮ่งดี แต่ก็คือคนนี่ล่ะค่ะ ถ้ากินบ่ถืก ตาลว่ามันก็คือคนนี่แหละค่ะ ถ้ากินแต่แป้งหลาย ก็อ้วนแหละ อ้วนแต่อ้วน อ้วนแป้ง อ้วนบ่แข็งแรง อ้วนตันแม่นบ่ค่ะ แต่ถ้าเฮากินน้ำตาลหลาย เฮาก็เป็นเบาหวาน เหมือนกันค่ะ มันก็คือกัน ถ้าใส่สารอาหารให้ครบ บ่อย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป น้องก็แข็งแรง เขาเรียกว่าอ้วนแข็งแรงแม่นบ่ค่ะ ใหญ่แข็งแรง นี่ค่ะ เบิ่งนี่ หยิกๆ แบบนี้ เปอร์เซ็นต์เป็นเพลี้ยสูงค่ะ ถ้าสมมุติเห็นเพลี้ย ถ้าใบเริ่มแบบงอๆ นิดนึงเนาะค่ะ เปิดเบิ่งโลดค่ะพ่อพี่น้อง ถ้ามีเพลี้ยนี่ เด็ดยอดออกโลดค่ะ ถ้าบ่เด็ดยอดออกกะ กำจัดเพลี้ยให้ได้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นเพลี้ยขาวค่ะ ที่ตาลเว้าถึงนี่เนาะ ถ้าเฮาออกได้ก็บ่มีปัญหาค่ะ เพลี้ยก็บ่ลุกลาม แต่ถ้าเฮาออกบ่ได้ เพลี้ยลุกลามเด้ค่ะ จากมีอยู่โตหนึ่งสองโตยอดเดียวก็จะเพิ่มล่ะ เพิ่มการขยายของน้องเอง ของเพลี้ยเอง เฮาต้องเบิ่งหมั่นเข้าตรวจแปลง แต่ของตาลนี่ ส่ำนี่ตาลบ่ค่อยห่วงล่ะค่ะ เฮ็ดนี่มาอาทิตย์สองอาทิตย์เทื่อมาเทื่อค่ะ นอกมาคือมาฉีดปุ๋ยอย่างเดียวเด้อค่ะ โอ้ย เห็นบ่ค่ะ เปียกค่ะพี่น้อง นี่ผ่าพุ้น นี่เปียกดีค่ะ เพราะว่าผ่ามาแค่มาฉีดซื่อๆ ก็บ่ค่อย หญ้าพอละค่ะ บ่เอาแล้ว ปล่อยเลยค่ะหญ้า ตอนนี้ตาลบ่ฮู้ว่าตาลฉีดปุ๋ยให้มันหรือฉีดปุ๋ยให้เจ้าของบุค่ะ กางเกงเปียกหมดละค่ะ หม่องได้ผ่า เปียกหมดนี่ จั่งซี้เขาบ่ถึงกับปล่อยเป็นเศษแบบนี้ค่ะ ปล่อยไปเลย ให้ใกล้ ให้ได้มากที่สุด นี่ เวลาฉีดของมันก็มีเวลาอยู่เด้ค่ะ แต่ก็ต้องเบิ่งเอา นี่ค่ะ ปล่อยไปเลย นี่ โอ้ย กระเด็นใส่เจ้าของค่ะ เฮาฉีดไปเรื่อยๆ นี่อีกจัก 2 อาทิตย์พุ้นล่ะค่ะ มื้อใดว่างพุ้นค่ะ เพราะตาลเริ่มปลูกมันเพิ่มแล้ว ตาลปลูกมันเพิ่มแล้ว ตาลปลูกมันนาแล้วค่ะ ตาลก็จะบ่มีเวลามาดูแลล่ะ ตอนนี้ถ้ามีเวลาเร่ง ฉีดปุ๋ยน้องได้ เร่งหัวเร่งหยังน้องได้ก็มาเร่งค่ะ ก็มาฉีดซะ ดูแลน้องไปก่อนช่วงนี้ นี่ค่ะ เบิ่งโลด นี่ ปลูกบ่หลายค่ะ ปลูกบ่หลาย แต่ก็ได้อยู่นะคะพี่น้อง มื้อนี้ตาลก็จบคลิปเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ มาเว้าให้ฟังว่า ฉีดปุ๋ยจั่งใด ฮอร์โมนแบบใดดี ไผว่าฮอร์โมนมีผลเสียจั่งใดก็จั่งเว้ากันค่ะ แต่ว่าการใส่ฮอร์โมนนี่บ่แม่นใส่หลายเกินไปเด้อค่ะ ใส่หลายเกินไปก็มีผลเสียคือกัน ต้องปริมาณน้ำ และปริมาณของฮอร์โมนสมบูรณ์กันค่ะ พอดีกันก็จั่งสิดีค่ะ ใส่จั่งใดให้มันเกิดคุณ ใส่จั่งใดให้มันเกิดโทษ มันมีอยู่ค่ะ มื้อนี้ตาลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาลแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ตาลแหน่เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ให้ตาลแหน่ว่า สิ่งที่ตาลเว้ามามันแม่นบ่ หรือไผเห็นแบบใดก็แนะนำได้เด้อค่ะ สำหรับตาลคือการเรียนรู้บ่มีวันสายค่ะ สวัสดีค่ะ